คนถามมานะคะว่าดื่มกาแฟดำเนี่ยจะหลุด fast ไหมนะคะ ไม่หลุดค่ะ กาแฟดำสามารถดื่มได้ทั้งในช่วง fast กับช่วง feast นะคะ ชอบมาก มันละมุนมากเลยค่ะ สมัยก่อนเนี่ย โอ้ยชอบพวกคาปูเอสเปรสโซ่ที่เขาผสมนมครีมนะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยพอมาทำ IF lean ไขมันนะคะลดหุ่นเนี่ยก็เปลี่ยนเลยค่ะ จากที่เคยดื่มกาแฟดำไม่ได้นะกลายเป็นมาติดอกติดใจ เพราะว่ากาแฟดำเนี่ยมันมี chlorogenic acid และมีคาเฟอีนด้วยนะ คาเฟอีนเนี่ยช่วยทำให้สมองตื่นตัว แล้วในส่วนของ chlorogenic acid เนี่ยช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญและทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น คุณผู้ชมคะใครอยาก lean ด้วย IF นะออสการ์แนะนำนะคะ ดื่มกาแฟดำค่ะ มัน feel ดีมากเลยอ่ะโธ่ถ้าไม่มีกาแฟสดแบบนี้สามารถใช้เป็นกาแฟ drip หรือไม่ก็เป็นกาแฟผงได้นะ ขอให้เป็นผงกาแฟดำ100%แล้วใส่กับน้ำร้อนค่ะ ไม่ผสมน้ำผึ้งไซรัปครีมเทียมนมข้นหวานนมข้นจืดอะไรแต่อะไรไม่ใส่เลยนะคะ ถึงจะเรียกว่ากาแฟดำบางคนก็เรียกอเมริกาโน่นะคะ แล้วแต่ เร่งเผาผลาญค่ะ หามาดื่มนะคะ อยาก lean ด้วย IF อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ